สอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์มงคลจักรวรรดิค่ะ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์และพัฒนาซอฟต์แวร์ สมาชิกของเราประกอบไปด้วย ดิฉันนางสาววรินทิพย์ พาประดิษฐ์ค่ะ ดิฉันนางสาวประพรสวนดอนค่ะ
ผมนายคุณากรแก้วสมพงศ์ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในงานประมูลรถยนต์ของบริษัท อัลลายแอนซ์ Auto Auction จำกัดนะคะ ซึ่งการประมูลครั้งนี้เป็นการประมูลครั้งที่ 287 ค่ะ โดยมีรถยนต์เข้าประมูลจำนวน 114 คันนะคะ
ครับขอเชิญชมภาพกิจกรรมในงานครับ
0332 ค่ะ 332 up 1ค่ะ 332 up 2ค่ะ 322 up 3ค่ะ ขายที่ 332,000 นะคะสำหรับพื้นที่หมายเลข 41 ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ 50,000หรือขอเป็นไม้ละ 5,000 นะสำหรับคันนี้นะ 1,050,000 ค่ะ ใครเปิดไหม 1,050,000 มีคนเปิดนะ 1,050,000 ขอราคาไม่ใจนะไม้ละ 5,000 นะคะ055 ค่ะ 055 สู้ต่อยกมือได้ 055 ค่ะ มีใครมากกว่านี้ไหม 055 ราคาสุดท้ายตอนนี้นะ 055 นะคะ มีใครมากกว่านี้ไหมคะ มีไหมคะ 055 1,055,000 นะคะ 060 ค่ะ 060 มีใครสู้ต่อยกมือได้ค่ะ 060 065 ค่ะ 065 070 ค่ะ 075 ค่ะ 075 สู้ต่อยกมือได้ค่ะ 075 075 080 ค่ะ 080 085 ค่ะ 085 สู้ต่อยกมือได้ค่ะ 085 สู้ต่อนะยกมือได้นะ 085 1,085,000 นะคะสุดท้ายตอนนี้นะคะ มีใครสู้ต่อไหมคะ 090 520,000 นะคะมีใครเปิดไหม 520,000 มีไหมคะ มีไหมคะ 520,000 รถสวยนะ 520,000 นะคะ มีไหมคะไม่มีหนูขอผ่านแล้วนะคะ สำหรับรถคันนี้นะขายที่ราคา 564,000 ขอผ่านรถลำดับที่ 63 ค่ะ ต่อกันด้วยรถลำดับที่ 64 นะ Honda New Civic นะคะ Honda New Civic คันนี้เกรด 2A นะหนูขอ 650,000 ค่ะสำหรับคันนี้ 650 ค่ะ 650,000 สีสวยนะรถคันนี้ 650,000 ชมรถกันก่อนนะ 650,000 650,000 ใจเปิดนะ 650,000 630,000 ค่ะ 630,000 630,000 มีคนเปิดแล้วนะคะสุดท้ายตอนนี้ 632 ค่ะ 632,000 634ค่ะ 634,000 636ค่ะ 638 638ผู้ต่อยกมือได้640 642ค่ะ 642 644 646ค่ะ 646 648 650ใกล้เคียง650สู้ต่อยกมือ652ค่ะ652,000 654 654,000 656ค่ะ656มีใครสู้ต่อไหม656,000ใกล้เคียงมากๆนะพี่คะ656,000สู้ต่อยกมือได้นะ656,000นะคะสุดท้ายตอนนี้658 658,000 660ค่ะ660อีกนิดเดียวค่ะคุณพี่คะ คุณพี่คะเดียวอีกหมื่นเดียว670หนูเข้าหาเลยอีกหมื่นเดียว670นับ1ค่ะ672 672นับ1 672นับ2 672นับ3ค่ะ672,000สำหรับพี่หมายเลข61นะคะยินดีด้วยนะคะ
เดี๋ยวพี่ฝากน้ำมันไว้แล้วกันนะน้ำมันโอเค นะอ่ะชื่อพี่ชื่อธรรมรัตน์นะธรรมรัตน์ดวงใจก็อาชีพก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายประเมินราคารถของโตโยต้าชัวร์นะ เป็นผู้จัดการฝ่าย ผู้จัดการฝ่ายประเมินราคารถของที่บริษัทการ นี้เนี่ยในการขั้นตอนรถทำไมถึงเลือกที่นี่เพราะหนึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะประมูลรถหาตลาดในส่วนของรถมือสอง ทีนี้ที่เลือกที่นี่เพราะหนึ่งก็คือส่วนใหญ่ประมูลรถก็มีการคัดเกรดให้นะทางตลาดก็มีการคัดเกรดเกรดให้ ว่ารถเนี่ยเกรดอะไร 3A 2A มีการมีอุบัติเหตุไหม ในการคัดกรองส่วนหนึ่งเพราะเวลาเราประมูลรถเนี่ยระยะเวลามันสั้นเก็บมานิดนึง ดูรถเวลาในการดูรถเนี่ยมันน้อยอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเขามีการคัดกรองเกรดระดับหนึ่งก็ช่วยเราในการตัดสินใจได้ง่าย ผมบอกอย่างที่บอกเหตุผลที่จะมาซื้อที่นี่เพราะหนึ่งก็คือเขามีการซื้อรถให้ นะ มีการรับประกันในส่วนของ LTS Car คือการทดลองตัวถังว่าไม่มีการชนแน่นอนอะไรต่างๆนานาเนี่ยซึ่งอะไรพวกนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เรามั่นใจได้ว่ารถพวกนี้ไม่มีการ ชนหนักพลิกคว่ำอะไรต่างๆสองในตัวของ รถเนี่ยมันชัดเจนรู้ว่าเป็นรถที่ เขาตรวจสอบแล้วว่าจากไฟแนนซ์บ้างจากรถเช่าบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งมั่นใจได้ว่ารถเนี่ยไม่มีการขโมยมาหรืออะไรมา ก็ปลอดภัยในเรื่องของตัวรถการขายรถ <coughs> รถได้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายไหมแม่ มันก็ปลอดภัยตรงนั้น มันทำให้เราเลือกที่นี่เลือกการประมูลรถ
วิธีดูรถอะคะ
อ๋อวิธีดูรถก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะดูจาก ถ้าอย่างพวก ผมเนี่ยดูรถกันมานานแล้วพอเปิดก็จะรู้แล้วว่าต้องดูอะไรบ้างหนึ่งดูจากรถตะเข็บ ฝากระโปรงต่างๆรอย sealer ตามตะเข็บ ในฝากระโปรงห้องเครื่อง ดูคราบเครื่องว่าไม่มีน้ำมันเยิ้มรถไม่มี การเรียกว่าตัวถังไม่มีการรอยบิดเบี้ยวในการเคาะที่เกิดขึ้นทำสีก็ต้องมีบ้าง ดูโดยรวมหลักๆจะดูโครงสร้างของตัวรถ หลักการดูรถคือดูโครงสร้างของตัวรถเป็นหลักว่ารถเนี่ยไม่ชน ไม่เกิดพลิกคว่ำถ้าเกิดเหตุพลิกคว่ำเนี่ยหรือเกิดการชนหนักเนี่ยโครงสร้างจะเสียหาย โครงสร้างรถเนี่ยจะเสียหาย เป็นหลัก เอาอะไรต่อ
อ่า
ราคาตัดสินจากอะไรตัดสินจากมือยก ต่างคันคือส่วนใหญ่บางคันราคาเนี่ยมันจะสูงกว่าราคาประมูลขึ้นชื่อประมูลก็บอกแล้วใครสูงสุดได้ราคาไป จากนั้นราคาประมูลมันจะแพงกว่าท้องตลาดอยู่แล้ว สมมติราคารับซื้อทั่วๆไปอยู่400,000ที่เนี่ยจะอยู่ประมาณ43,000แพงกว่า30,000หรือ40,000 บาท มันอยู่ที่ว่าใครความต้องการมากน้อยต่างกัน ราคามันขึ้นอยู่กับคนที่ความต้องการของรถ ไอ้ความต้องการของพ่อค้าความของลูกค้าอะไรต่างๆจะสังเกตไหมว่าตอนคุณดูสังเกตว่ากระบะมันจะแพง
ใช่
แต่สังเกตไหมกระบะเนี่ยจะมีคนยกรถเก๋งจะผ่านบ่อยมากเดี๋ยวผ่านเดี๋ยวผ่านไม่ค่อยมีคนยกรถเก๋งรุ่นใหญ่ๆอย่างคนอย่างรถเก๋ง พวกรถเล็กรถกลางเนี่ย ผ่านแล้วส่วนใหญ่ แต่จะที่จะไม่ผ่านเลยพวกรถทุกคันจะสังเกตจะยกหมดในรถกระบะกระบะนี่จะไม่มีปล่อยผ่านจะน้อยมาก จะรถเก่าๆจะรถเก่าๆแต่ถ้ารถปีใหม่ๆปุ๊บ กระบะเนี่ยทุกคันอย่างพวก Fortuner เนี่ยราคามันสูง ราคานี่ก็คือแทบจะเท่าป้ายแดงแล้ว อะไรอีก
พอพออันนี้ก็ได้ค่ะ
จะเอาข้อมูลอะไรอีกเยอะแยะเห็นถ่ายอยู่ตั้งนานแล้วถ่ายรู้ว่าถ่ายอะไร ไม่ทำอะไรเป็นคอร์สเรียนเหรอ
เรียนนะคะอัดวิดีโอเกี่ยวกับการประมูล
เพื่ออะไรเพื่อไปทำยังไงหมายถึงว่าเกี่ยวกับ เป็น
เฉยๆเพื่อวิธีการประมูล
วิธีการประมูลรถ เสนอราคาก็ยกมือไม่เห็นจะยากเลย มันมีหลายแบบประมูลมีหลายแบบ
เขาแบบดูขั้นตอนในการประมูลนะคะอะไรก็ได้แต่เป็นขั้นตอนว่าเขาจะประมูลกันยังไง พอประมูลเสร็จยังไงต้องของมาต้องทำยังไง
ก็เคาะใช่ก็คือถ้าคุณเคาะพันบาทเนี่ยก็